สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้พี่สิริได้รับของฝากนะคะ จาก เพื่อนพ้องน้อง ที่ทำ ช่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ น้องก็เป็นน้องใหม่ใช่ไหมคะ คือของน้องน้อยทำสวนนะคะ น้องน้อยทำสวนนะคะ จากภูเก็ตนะคะเพื่อนไกล นะคะ น้องน้อยก็ได้ส่งต้นพันธุ์ อ้อย นี่ส่งต้นพันธุ์อ้อย นะ พันธุ์อ้อย เป็นออ้ยดำไต้หวันนะคะเพื่อนออ้ยดำไต้หวัน ส่งมาให้พี่สิรินะคะ เพื่อทดลองปลูกนะคะ เพื่อทดลองปลูก คราวนี้ นี่นะคะ อ้อยพันธุ์ออ้ยดำไต้หวันนะคะ ก็ พี่สิริลองได้เขา search เข้าไปดูเขาบอกว่าเป็นอ้อยพันธุ์ที่มี ความหวานนั่นเพื่อน มีความหวาน หวานหอมนะ หวานหอม กินอร่อยนะคะ ก็ ดูแล้วก็ต้องอร่อยจริงๆ เพราะดูจากเนื้อเนาะ อันนี้ เนื้อเนี่ย ดูจากเนื้อแล้วมีความฉ่ำของน้ำ น่ากินนะคะ น่ากิน คราวนี้ น้องน้อยก็ได้ส่งมาให้พี่สิรินะคะ เนี่ย มันงอกตาแล้วนั่นเพื่อน งอกตาออกมาแล้ว มีสี่ อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าสี่ท่อน นี่ เนาะเพื่อนๆ นี่ นะคะ มีสี่ท่อน พี่สิริเตรียมดินแล้วนะคะ เตรียมดินไว้แล้ว ดินก็คือพื้นที่ตรงเนี้ย มันจะไม่ค่อย มันจะไม่ใช่ไม่ค่อย มันไม่มีแดดเลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนพ้องดู นี่ พื้นที่ดินตรงนี้นะ พี่สิริเคยปลูก เอามาปลูกต้น เนี่ย ต้น อะไรลืมชื่อแล้วเฉยเลย นะ เป็ดผักเป็ดญี่ปุ่นนะ แล้วก็ตอนนี้ได้ย้ายผักเป็ดญี่ปุ่นเอาไปคลุมนะ เอาไปคลุมหน้าดินให้ต้นมะนาว เพราะว่าเข้าช่วงหน้าร้อนใช่ไหมคะ ก็ย้ายผักเป็ดญี่ปุ่นเอาไปลงคลุมในกระถางให้ต้นมะนาวนะคะ ให้ต้นมะนาวให้ ต้น หม่อนนะคะก็ย้ายออกไปปลูกไว้ข้างนอกนะคะแล้วตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันก็จะมีร่มของต้นกล้วยนะเพื่อนนะร่มของต้นกล้วยก็ มันก็จะ เป็นประมาณนี้เนาะ เนี่ยเพื่อนๆดูเป็นประมาณนี้มันจะไม่มีแดดเอาเลยแหละนะคะเนี่ย ไม่มีแดดเลยนะคะเมื่อก่อนยังมีแดดตอนนั้นต้นกล้วยยังไม่ใหญ่เดี๋ยวตอนนี้ต้นกล้วยใหญ่มาก นะเป็นป่ากล้วยแล้ววันนี้พี่สิริก็เลยเตรียมดินเอาไว้เพื่อลงอ้อยนี่แหละแต่ไม่ใช่ว่าทำไมถึงไม่มีแดดแล้วปลูกอ้อยมันจะได้ยังไงนะคะเพื่อน คืออันนี้พี่สิริจะเลี้ยงอ้อยเอาไว้ก่อนนะ เนี่ยทำร่องเอาไว้เลี้ยงอ้อยนะเลี้ยงอ้อยเอาไว้ เพื่อพี่สิริจะเลี้ยงเอาไว้แล้วก็จากนั้นพี่สิริจะย้ายนะ ย้ายเอาไปที่บ้านต่างจังหวัดก็คิดว่าน่าจะเดือน2เดือนนี้ก็ได้กลับบ้านสวนที่ต่างจังหวัดอีกก็จะย้ายนะย้ายเอาลงไป ที่ปลูกที่บ้านต่างจังหวัดที่มีพื้นที่ นะพร้อมที่จะรับรองเขาเพราะว่ามันต้องมีพื้นที่ปลูกนะคะอ้อยเนี่ยเพราะว่าที่บ้านพี่สิรินี้พื้นที่น้อยแดดก็ไม่ค่อยมีก็จะเลี้ยงเขาได้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะที่กรุงเทพเราจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านสวนนะคะ เราเลี้ยงที่บ้านสวนก็จะได้มี ต้นอ้อยอร่อยๆกินนะคะเพื่อนขอบคุณน้องน้อยนะคะขอบคุณน้องน้อยช่องน้อยทำสวนนะคะเพื่อน เนี่ย ที่ได้ส่งต้นพันธุ์มาให้พี่สิริ ได้ทำการขยายแล้วก็ปลูกต่อไปถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมสนใจที่จะปลูกนะคะพันธุ์ออ้ยดำ นะพันธุ์ออ้ยดำออ้ยดำไต้หวันนะคะเป็นพันธุ์อ้อยที่ มีราคาสูงนะคะมีราคาสูงแล้วก็แพงกินอร่อยด้วยนะคะเพื่อนเนี่ย ก็ติดต่อไปได้ที่ช่องน้อยทำสวนนะคะเพื่อน ช่องน้อยทำสวนนะคะก็ติดต่อเข้าไปได้น้องขายต้นพันธุ์ไม่แพงนะคะ ขายต้นพันธุ์ไม่แพงแล้วก็ นะแล้วก็ เป็นต้นพันธุ์ที่สวยงามด้วยนะคะนี่เพื่อนดูนะคะเนี่ย ต้นพันธุ์สวยมากนะคะคราวนี้พี่สิริก็ นะน้องมีน้ำใจมากเลย พี่สิริก็จะ ทำการปลูกนะ เพื่อขยายต้นพันธุ์ต่อไปนะคะขอบคุณน้องน้อยมากๆเลยนะคะ ขอให้สำหรับวันนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆมีน้ำใจจากน้องน้อยนะคะ นะเพื่อนกัลยาณมิตรที่ทำช่อง YouTube นะคะ น้องก็เป็นน้องใหม่นะคะเป็นน้องใหม่แต่ว่าน้องก็มีไฟในการทำงานนะคะมีไฟในการทำงานทำช่องนะคะ น้องก็รักการปลูกแล้วก็เป็นน้องใหม่ที่ทำการเกษตรได้ดีนะทำการปลูกได้ดีมากเลยนะน้องน้อยเข้าไปศึกษาดูได้น้องไม่ใช่ปลูกแต่อ้อยและงามนะคะน้องปลูกทุกอย่างงามหมดเลยนะคะน้องน้อยนะคะ รักการปลูกมากแล้วก็มี วิธีการปลูกนะ ทำช่องเพื่อจะ ทำการ สาธิตในการปลูกนะแล้วก็การแชร์ในการปลูกพืชพันธุ์แต่ละอย่างเนี่ยคือทำได้ดีนะทำได้ดีมากนะคะทำได้ดีมากเลยแล้วก็น้องก็ปลูกจริงทำจริงแล้วก็เป็นพืชสวนที่น้องทำเป็นไร่สวนอินทรีย์ซึ่งไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะโดยเฉพาะน้องเมื่อก่อนที่พี่สิริเข้าไปแรกๆที่เริ่มดูน้องก็จะปลูกเป็นพวกพืชผักขมนะน้องปลูกเยอะมากแล้วก็ปลูกจนพืชผักในสวนเนี่ยไม่มีที่จะปลูกเลยนะคะไม่มีที่จะปลูกเลยแล้วน้องก็ทำการมีการ ติดตานะติดตาต่อรากนะของหม่อนซึ่งน้องเองก็ไม่เคยทำแล้วน้องก็เข้าไปดูเพื่อนๆในช่องของเพื่อนๆที่หยุดทำ YouTube ด้วยกันแล้วก็ทำการมีไร่ฟาร์มของหม่อนมัมเมอรี่นะคะน้องน้อยนี่ก็เข้าไปดูปรากฏว่าน้องก็กลับมาทำแล้วของน้องก็ ทำไว้เต็มเลยตอนนี้แบบงามมากเลยการติดรากเสริมรากต้นหม่อนนะน้องทำได้ดีนะคะทำได้ดีมากนะลองเข้าไปดูนะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะน้องก็มีหลายๆอย่างนะคะลองติดต่อสอบถามนะคะถ้าสนใจซื้อขาพันไม้นะแล้วก็ต้นออ้ยดำนะออ้ยดำของไต้หวันน้องน้อยช่องน้องน้อยทำสวนนะคะน้องก็จะมีผลิตภัณฑ์พวกนี้นะไว้จำหน่ายด้วยนะคะ ก็ เข้าไปแล้วก็ถ้าสนใจรักการปลูกนะคะว่าทำอย่างไรปลูกผักงามอย่างไรแบบไหนก็เข้าไปดูนะคะน้องน้อยมีการสาธิตนะคะและแชร์วิธีการปลูกการทำได้นะคะเพื่อน ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกออ้ยดำกันเลยนะคะ เพื่อเป็นขยายต้นพันธุ์ต่อไปนะคะเพื่อน อันนี้พี่สิริเตรียมหลุมแล้วนะเพื่อนเนี่ย เตรียมหลุมนะขุดเป็นร่องเลยนะคะขุดเป็นร่องเลยแล้วพี่สิริก็จะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกจริงจังนะพี่สิริก็ ไปดูน้องน้อยมานั่นแหละนะ แล้วก็เอาดินกบ นะขุดหลุมไม่ต้องลึกนะไม่ต้องลึกคราวนี้อันนี้คือเราฝากเลี้ยงนะ ฝากเลี้ยงไว้ก่อน เพราะว่าถ้าต้นโตแล้วออกรากเยอะแล้วก็จะเอากลับไปที่บ้านสวนนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะนำน้ำมาลด เดี๋ยวเราก็จะ เอากลับไปที่บ้านสวนนะคะ เอาไปเลี้ยงลงในบ้านสวนเพราะว่าที่บ้านสวนจะมีพื้นที่ เยอะ นี่ก็ฝากเลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวหน่อมันก็แทงขึ้นมานะเพื่อนหน่อตามข้อตามตานะเพราะว่าตอนนี้มันมีหน่ออยู่แล้วเนี่ยนะคะเพื่อน เนี่ย มันมีหน่อออกมาแล้วเราก็วางลงไปเดี๋ยวหน่อเนี่ยมันก็จะแทงออกขึ้นมา เราก็จะเอาน้ำมารดนั้นเพื่อน เสร็จแล้วเพื่อนๆนะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนท่านใดที่รักการปลูกแล้วก็อยากจะปลูกอ้อยนะ อยากจะปลูกอ้อยนะเป็นออ้ยดำไต้หวันนะคะกินอร่อยนะคะ เป็นพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ไม้ ไม้เศรษฐกิจนะตอนนี้นะ ที่ ทำตลาดได้นะทำตลาดได้สำหรับเพื่อน เกษตรอินทรีย์ท่านใดที่ปลูกอ้อยนะปลูกอ้อยอยู่ ก็ลองติดต่อสอบถามนะ ช่องน้อยทำสวนนะคะ เพื่อจะได้แชร์วิธีการปลูกเลี้ยงออ้ยดำให้งามทำอย่างไรนะคะเพื่อน สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่สิริโอ้เสียงดังมากเลย ขออภัยนะเพื่อนขออภัยเพราะว่ามีรถมา ส่งสินค้า นะก็เสียงดังมากนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนนะ พี่สิริก็ขอบคุณน้องน้อยนะช่องน้อยทำสวนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ต้นพันธุ์มา เพื่อขยายพันธุ์ออ้ยดำไต้หวันต่อไปนะคะ แล้วก็ท่านเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจ อ้อยนะสนใจอ้อย ก็ ติดต่อเข้าไปในช่อง นะคะช่องน้อยทำสวนนะคะแล้วก็จะมีเพจน้อยทำสวนนะคะลองติดต่อเข้าไปนะคะ เผื่อท่านจะได้ต้นพันธุ์ที่สวยงามแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่สิจะ ปักหมุดนะคะแล้วปักหมุดเอาไว้นะคะ แท็กเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ติดต่อช่องน้อยทำสวนนะคะเพื่อท่านที่จะได้ต้นพันธุ์ที่ดีนะคะแล้วก็ได้ เคล็ดลับ การปลูกออ้ยดำนะให้งามทำอย่างไรนะคะเพื่อน ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ